สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างบอยร้อยวินะครับ วันนี้ก็ผมนำเสนอนะครับ สเกิร์ตหน้า รถตู้ตัวใหม่นะ All New 2020 เป็น Toyota นะครับผม ก็ ของทางอู่หนึ่งซ่าตู้ซิ่งชลบุรีนะครับ ก็จะเป็นงานสีนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นงานสีนะ ส่งงานสีไปก่อน ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ 6 ตัวนะครับผม เพราะส่วนใหญ่ลูกค้าที่เขาเข้ามาติดตั้งเนี่ย หลักๆก็จะเป็นสีขาวกับสีบรอนซ์ งานเนี่ยเป็นเนื้องานที่ละเอียดมากนะครับ ทั้งด้านนอกและด้านในนะ แต่ว่าผมถ่ายรูปไว้เฉยๆเพื่อเอามาลงให้ดูนะครับผม ข้างในเนี่ยไม่ได้ถ่ายแต่ด้านนอก เพราะว่าสีที่มันแตกต่างกันเนี่ยที่มันแลเหมือนจะเลอะๆเทอะๆลูกค้าไม่ต้องซีเรียสนะ เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นงานดิบนะ เรายังไม่ถึงขั้นตอนการทำสีนะครับผม ส่วนถ้าสนใจจริงๆเนี่ยรายละเอียดโทรมาคุยกันได้นะครับ เบอร์ผมแปะไว้ในรูปให้แล้วนะครับผม ก็ หรือว่า ท่านใดที่สนใจอยากจะทำเองนะครับ อยากจะมีอาชีพติดตัวนะ ก็ติดต่อผ่านผมมาได้ ผมเปิดคอร์สสอนนะครับผมสอนให้ 7 วัน เป็นวันอาทิตย์อย่างเดียวนะ ผมว่างวันอาทิตย์อย่างเดียว ก็ผมคิดค่าคอร์สเนี่ยต่อคนนะครับ คนละ 7,000 นะครับ คุณจะมากี่คนก็ได้นะครับ แต่ผมว่างวันอาทิตย์ ก็คือ อาทิตย์หนึ่งนี้มี 7 วัน ผมว่างวันเดียวคือวันอาทิตย์ และผมสอนให้วันอาทิตย์เนี่ย ก็คือว่า 7 อาทิตย์เนี่ย ก็คือ 7 วันนี่แหละ มีเวลาแค่วันอาทิตย์นะ อย่างงนะครับผม เวลาผมพูดเนี่ย คิดตามอาจจะงงไปหน่อยนะครับ ก็คือว่า วันอาทิตย์ 7 วัน ถ้าคุณจะนับเป็นอาทิตย์ก็ 7 อาทิตย์อะครับผม ง่ายๆ คุณจะมากี่คนก็ได้ แต่ผมจะบอกเลยว่า ก่อนที่คุณจะมา เข้าคอร์สกับผมเนี่ย ถ้า คุณมีงานประจำอยู่แล้วอ่ะ คุณสามารถเข้าคอร์สได้นะครับ เพราะว่างานเนี่ยสามารถเอาไปทำ เป็นงานอดิเรกได้ ความหมายของงานอดิเรกคือว่า ตอนนี้คุณมีงานประจำอยู่ แล้วคุณไปทำเป็นงานอดิเรก เป็นงานเสริม ช่วงวิกฤตอย่างเงี้ยได้ครับผม แล้วพอถ้าเกิดว่า คุณเริ่มมีทุนแล้ว คุณทำเป็นเริ่มมีทุน คุณจะเปิดร้านขายเองก็ได้ ทางผมไม่ได้ว่านะ ขายเองก็ได้ ถ้าคุณขายใครไม่ได้ แรกๆมันไม่ใช่ว่าจะขายได้เลย เหมือนผมเหมือนกัน แรกๆก็ไม่ใช่ว่าจะขายได้เลย ก็เราก็สามารถมาแลกเปลี่ยนงานกันได้ ขายให้กันเองเนี่ย หรือว่า อู่ต่างๆนะครับ อู่ไหน ท่านใดสนใจ จะซื้อสินค้าทางเราเพื่อไปสต็อกให้ลูกค้าของคุณก็ได้นะครับ เพราะช่วงนี้ผมส่งเป็นงานสีให้ก่อน ถ้าจะเอางานดิบใจเย็นๆครับ รอ สายไดสายก๊อปทั้งหลายนะครับผม รอ ให้ผู้ผลิตเขาได้กินงานสีไปก่อนนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ผมไม่ได้พาดพิงถึงใครนะ แต่ผมบอกว่า ไอ้พวกก๊อปทั้งหลายเนี่ยมึงใจเย็นๆ ให้กูได้แดกก่อน โอเคนะ เข้าใจนะครับผม ยังไงก็ผมก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ ช่อง YouTube ก็จะเป็นช่างบอยร้อยวิ Facebook ก็จะเป็นร้อยเอกยูชีจินนะครับผม ส่วนเบอร์โทรศัพท์ก็ผมแปะไว้ในรูปแล้ว สนใจจะซื้อสินค้าหรือว่าจะเข้าคอร์สสอนให้ผมสอนให้ ก็โทรมาปรึกษากันได้ครับผม ค่าคอร์สสอนเนี่ย 7,000 บาท ต่อคนนะครับผมให้ระยะเวลา 7 วัน คุณจะเป็นหรือไม่เป็น ก็ ผมไม่รับประกันนะว่าคุณจะเป็นเลยหรือเปล่า แต่ว่าภายใน 7 วันเนี่ยผมว่ามันไม่ยากครับผม ยังไงก็เป็น ถ้าคุณไม่เป็นคุณคือว่าคุณจะมาบอกว่าอุ้ยมันไม่คุ้มอ่ะก็แล้วแต่คุณเงิน 7,000 วิกฤตหายากผมเข้าใจครับ แต่ถ้าคุณคิดว่า7,000เนี่ย เราซื้อความรู้ คุณจะเอาโทรศัพท์อัดคลิป ขั้นตอนการทำยังไงก็ได้ แล้วคุณไปเปิดดู คุณก็ต้องทำได้ ผมก็มีสองมือ ผมยังทำได้เลย คุณก็มีสองมือ คุณก็น่าจะทำได้ หวังว่าคงจะเข้าใจนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมจะบอกคุณเลยว่า ผมเนี่ย เป็นประเภทแบบว่าความจำสั้น ระยะเวลาที่ผมจะเป็นงานนี้มาเนี่ย ผมทุ่มเทกับงานนี้ไปเนี่ย ใช้ระยะเวลาร่วมๆเกือบ4 ปีนะครับ ลูกพี่ผมเนี่ยหมดเงินกับผมไปหลายแสน แต่สำหรับคนที่ฉลาดและหัวคิดว่องไว หัวคิดเร็วเนี่ย อ่านเกมขาดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย7 วันเนี่ยยังไงก็เป็น หลักการทำอ่ะมันไม่ยากครับผมบอกเลยว่ามันไม่ยาก แต่รายละเอียดเราต้องมาคุยกันว่ามันมีขั้นตอนการทำอะไรแบบไหนยังไง ส่วนคนที่เป็นงานอยู่แล้วนะครับ ผมขอร้องเลย ไม่ต้องมาแกว่งปากเปลืองน้ำลายไม่ต้องมาคุยกับผมนะ คนที่เขาทำเป็นแล้วแบบ อยากลองของอะไรอย่างเงี้ยดราม่าอะไรอย่างเงี้ยผมขอผ่านนะครับ ไม่เอาไม่แกล้งกันนะ ก็ขอบคุณในความร่วมมือนะครับ ผมก็ขอบคุณครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ผมฝากไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ